บัญญัติตึงเนิร์ด100ประการ ตอนเห็นประโยชน์ในสิ่งที่คนอื่นทิ้ง ซื้อที่นอนให้หน่อยนะคะแม่ ไม่ได้มันแพง คืนนี้จะหามาแทนอันเก่าให้ จริงๆนะคะ แม่สืบข่าวมาแล้ว ชิง พร้อมหรือยัง ค่ะ ตามมา ย่อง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  เห็นที่นอนที่ถูกทิ้งนั่นไหม ตรงนั้นหรือคะ วิ่งเร็ว ตึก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 ค่ะ ของผมละแม่ มีเตียงเดี่ยวน่ะ ว้าว ที่นอนของฉัน ของฉันใครห้ามแตะ โอ้ย ฉันก็ต้องมีเตียงด้วยสิ เขาจะทิ้งเมื่อไหร่นะ ในที่สุด ไอ้นี่ก็คงพอแทนได้ อึบอึบ เอ ของฉันนะ ห้ามแตะ เอ็งเอ็ง สบายเหรอ ไม่ต้องกลัวขโมยแล้ว อนาถจัง อย่าเข้ามานะ